ลูฟี่ช่วยด้วยครับฉันมาแล้ว ไอ้โอ้โหสุดยอดท่าอะไรของลูฟี่วะเนี่ยบินมาเลยเหรอช่วยด้วยช่วยหน่อยเร็วลูฟี่
หืมเรียกฉันเหรอ
ใช่ช่วยหน่อย
อืม ได้เลย
อ้าวสุดยอดลูฟี่ฉันมาแล้วอ้าวสุดยอด สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องซูเปอร์นุกนะอยู่ผมนุก nnext นะฮะทุกคนครับวันนี้เรากลับมาเล่นเกม Garena Free Fire กันอีกแล้วนะเอ้ยลืมไปนี่มันช่องใหม่นี่นาฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกันรับรองว่าวันนี้ผมมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดูเพราะว่าผมอ่ะเพิ่งได้เป็นเพื่อนกับลูฟี่นั่นเองครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองหาศัตรูแล้วก็เรียกลูฟี่แล้วก็เพื่อนๆของลูฟี่มาช่วยแล้วกันนะครับลูฟี่มาแล้วอ้าวสุดยอด ขอบใจมากเลยลูฟี่เป็นไงนะครับทุกคนอันนี้มาแค่แสนนะเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่ได้พาแค่ลูฟี่มาคนเดียวนะฮะเพื่อนๆของลูฟี่โซโรหรือว่าซันจิก็มากับผมด้วยไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนรอดูนั่นไงผมเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้เขาหน่อยดีกว่านะกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยตะโกนเรียกลูฟี่มาช่วยฮ่าแกต้องเจอกับเพื่อนของฉันไอ้ใครยิงฉันวะลูฟี่ช่วยด้วย
คนเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วกัน
เฮ้ยโอ้โห ยังเท่เลยโซโล่ขอบใจมากนะเพื่อนฮ่าเป็นไงล่ะครับทุกคนครับชอบเพื่อนของผมไหมล่ะอันนี้ยังแค่สองคนนะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปหาศัตรูกันต่อแต่ว่าโอ้โหวันนี้อยู่ไกลน่าจะเป็นพวกบอทเรายิงเลยดีกว่าละกันนะฮะตายไป <laughs> ไอ้ที่มันเป็นพวกบอทบอทแบบนี้เราก็ยิงเองดีกว่านะจะได้แบบไม่ต้องตะโกนเรียกลูฟี่มาเยอะนะเพราะว่าตอนนี้ลูฟี่กับเพื่อนๆสงสัยแบบกำลังเดินทางกันอยู่นะเราจะเรียกบ่อยๆก็ไม่ดีถึงแม้ว่าเราจะมีเพื่อนหรือว่าจะมีพ่อแม่มีใครก็ตามที่อยู่ข้างเราแล้วเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลหรือว่าเป็นคนที่เก่งเราก็ไม่ควรเอาแต่จะคิดไปแบบรอหวังพึ่งเขาอย่างเดียวนะครับทุกคนครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะถึงแม้ว่าเราจะมีคนคอย support เราดีแค่ไหนอย่างน้อยเราก็ต้องพยายามทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองก่อนนะฮะทุกคนครับเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครที่จะอยู่คอยช่วยเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าได้ตลอดไปนะเพราะงั้นเราเองก็ต้องทำด้วยตัวเองให้ได้แต่ว่าตอนนี้โดนยิงแล้วเอ้ยเฮ้ยตั้งไอวอลแล้วอ่ะไม่ได้แล้วแบบเนี้ยลูฟี่ช่วยด้วย
ได้เลย
โอ้สุดยอดเมื่อกี้เพิ่งบอกเองว่าอย่าหวังพึ่งใคร <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนครับถ้าเกิดแบบเราเดือดร้อนจริงๆเราลำบากจริงๆเนี่ยการที่มีเพื่อนหรือว่ามีใครคอย support มันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเล่าเออแต่ผมก็พยายามด้วยตัวเองแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่ามันสุดแล้วจริงๆก็เลยตะโกนเรียกลูฟี่แค่นั้นเอง <laughs> โอเคแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าแบบไม่แบบคอขาดบาดตายจริงๆผมจะแบบเรียกลูฟี่ให้น้อยลงหน่อยละกันนะเพื่อที่ลูฟี่เขาจะได้ล่องเรือไปหาวันพีซไงผมเองก็ต้องเอาชนะที่หนึ่งให้ได้เพื่อตอนนี้ผมเล่นในแรงนะแต่ว่าแรงผมมันยังน้อยนั่นเองมันก็เลยมีบอทเยอะนะฮะไปลุยต่อเฮ้ยยังไม่เจอคนเลยนะเดินมานานแล้วเนี่ยรู้งี้ไปล่องเรือกับลูฟี่ต่อดีกว่าวิ่งแบบนี้ปวดขาชะมัดเลยแล้วก็ไม่เจอใครสักคนเนี่ยโอ้โหวนมาสองรอบยังกับเวียนเทียนนึกว่าอยู่ที่วัดตอนเนี้ยเออถ้ามีพระออกมาสักองค์นี่กราบแล้วเนี่ยทำไมมันเงียบเหงาขนาดนี้ครับเนี่ยอ้าโดนยิงแล้วใครยิงอ่ะปะโถ อุ้ยอุ้ยมันน่ากลัวคนเนี้ยลูฟี่ช่วยด้วยครับฉันมาแล้ว ไอ้โอ้โหสุดยอดท่าอะไรของลูฟี่วะเนี่ยบินมาเลยเหรอ โคตรเท่เลยลูฟี่อ่ะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขึ้นบนป้อมนี้แล้วก็คอยยิงบอดเก็บคิวให้มันเยอะๆก่อนแล้วกันอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอดโอ้โหทำไมบอดยิงแรงจังอ่ะปะโถเอ้ยอ่าโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่สูงแบบนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องเรียกลูฟี่นะเพราะว่าผมไม่มีอันตรายไงผมดักยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงงอนมันนะตายไปเพื่อนผมขอคิวก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะพอดีว่าผมแรงยังน้อยไงผมต้องการคิวเยอะๆอืมบอดหายไปไหนหมดเนี่ยเนี่ยเจอแล้วอ้าได้เลยอ่ะอุ้ยตอนนี้ผมคิวไปเก้าคิวแล้วทุกคนครับเหลือคนสิบแปดคนนับลบผมไปหนึ่งคนก็เหลือสิบเจ็ดคนใช่ไหมอ่าตอนนี้เราใกล้ถึงความฝันแล้วนะเราต้องไล่ยิงบอดเข้าไปให้หมดก่อนโอ้ย หนีทันได้ไงระเบิดอยู่ไหนระเบิดระเบิดระเบิดไม่มี มีแต่ไอ้บอนะลืมเก็บระเบิดมาโอเคโอเคงั้นเรายังไม่ไปยุ่งมันดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะว่ามันเป็นคนหรือว่ามันเป็นบอทถ้าเกิดว่ามันเป็นคนมันอาจจะดักยิงง่อนผมได้นะฮะทุกคนครับถ้าอย่างนั้นผมก็ไปแอบที่อื่นก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนแล้วกันเราไปไล่ยิงบอทที่อื่นอุ้ยยิงโดนนะเออยิงโดนทิ้งเลยมันจะได้ไม่เห็นไงว่าผมอยู่ตรงนี้โอ้โหโดนแตกไปแล้วเพื่อนอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาจากไหนวะมาจากไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีอะเอาไงดีเรียกลูฟี่ดีไหมเรียกไม่เรียกเรียกไม่เรียกเติมยาก่อนโอ้ยเรียกดีกว่านะมันอันตรายนะทุกคนครับลูฟี่ช่วยด้วยช่วยหน่อยเร็วลูฟี่
อืมเรียกฉันเหรอ
ใช่ช่วยหน่อย
อืมได้เลย
อ้าวสุดยอดเลยว่ะลูฟี่มันโคตรเท่เลยทุกคนครับการมีลูฟี่เป็นเพื่อนนี่มันดีแบบนี้แหละทุกคนเห็นไหมโอ้โหผมไม่ต้องกลัวใครแกล้งแล้วแบบนี้น่าจะเอาลูฟี่ไปโรงเรียนด้วยเนาะผมน่าจะแบบไม่ต้องกลัวโดนแกล้งเลยนะถ้ามีเพื่อนลูฟี่อยู่ที่โรงเรียนนะ <laughs> ไปลุยกันต่ออืมไอ้เจ้าบอดจ๋าไหมพี่ยิงไหมพี่เก็บคิวซะดีๆยังมีอีกไหมเนี่ยตอนนี้ผมได้สิบเอ็ดคิวแล้วว้าวว้าวว้าว ยังไม่พอยังไม่พอมีคิวให้พี่อีกไหมอ่ะนั่นไงเดินมาดิเพื่อนเดินออกมาหน่อยเออเออออกมา ไม่ตายเออเอ้ย นี่อย่าคิดว่าจะรอดพ้นฝีมือพี่ไปได้พี่อาจจะหมัดไม่ยาวเท่าลูฟี่แต่กระสุนพี่วิ่งไหวในน้องบอกให้มาไหนเนี่ยวิ่งอีกแล้วมาไอ้เจ้าบอดไหมพี่อุ้ยอุ้ยมีสองตัวมีสองตัวมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มีไหมมีไหมอุ้ยกำลังคันมือเลยมีอีกนี่ว่ะมีอีกนี่ว่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โห ยิงไม่ได้เฉยเลยมันแอบอ่าตัวนี้ก็ได้มีตรงบนอีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งโอ้โหเก็บคิวรัวๆครับตอนนี้โอ้โหสิบหกคิวไปแล้วนะครับพี่นุเขายิงอ่ะสุดยอด <laughs> โอเคนะทุกคนครับตอนนี้เหลือเจ็ดคนสุดท้ายเท่านั้นแล้ว ผมก็ได้เป็นที่หนึ่งผมอ่ะจะต้องเป็นให้ได้เลยราชา Free Fire อ่ะ <laughs> ก๊อปลูฟี่เขานิดนึงลูฟี่เขาจะเป็นราชาโจรสลัดนะฮะโอเคนี่เราเก็บคิวไปเรื่อยคิวที่สิบแปดของเราแล้วสิบแปดไม่ขึ้นสักทีอ่ะโอ้ย <laughs> เฮ้ยสิบแปดเออโอ้โหสิบแปดแล้วสิบเก้ายี่สิบรออยู่สิบเก้าก่อนสิบเก้า สิบเก้าไม่ได้ว่ะหินมันบังโอ้ยหินบังเฉยเลยอะไรวะเนี่ยออกมาหน่อยสิออกมาเออเออเออตายนะอย่าแอบเออโอเคโอเคตอนนี้เราได้ยี่สิบคิวแล้วครับทุกคนครับเหลืออีกแค่สองคนเท่านั้นหนึ่งหนึ่งกับใครก็ไม่รู้แล้วผมก็จะเป็นที่หนึ่งในแมตช์นี้แล้วเว้ยลุยเลยตามหามันกันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าผมได้ยืมหาที่สังเกตของเพื่อนลูฟี่ผมมาแล้วไงอ่าผมรู้ผมเห็นว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละอ่าเดี๋ยวผมว่าตัวสุดท้ายนะเดี๋ยวผมให้ลูฟี่เพื่อนรักของผมมาช่วยหน่อยละกันนะทุกคนครับจะตามหาก่อนละกันไอ้เจอแล้วลูฟี่ครับ
ฉันมาแล้ว
จัดการเลยย่าโอ้ สุดยอด โอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้ทำคลิปลูฟี่แบบนี้อีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
อืมนี่นี่นี่พวกนายอ่ะกดไลค์กันหรือยังหรอ นี่ถ้ายังไม่กดอ่ะกดให้ฉันหน่อยสิและเดี๋ยวเราเจอกันนะไปละ